สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง มงคลชีวิตข้อคิดประจำวัน สาระความรู้ วันนี้ขอนำเสนอ ผิดเป็นครู ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ความผิดกับการกระทำนั้น ดูเหมือนจะเป็นของคู่กัน ตราบใดถ้ามีการกระทำ ตราบนั้นก็ต้องมีความผิดบ้าง ดังที่มีผู้พูดว่า คนที่ไม่เคยทำผิดเลย คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย แต่ถ้าทำผิดแล้วก็ควรจะจดจำใส่ใจ เอามาเป็นครูสอนเรา ไม่ให้เผลอสติในครั้งต่อไป และอย่าท้อถอยให้ตั้งใจใหม่ ด้วยความระมัดระวัง ดังท่านกล่าวว่า เมื่อชีวิตผิดหวังอย่านั่งท้อ จงรีบต่อสู้เถิดจะเกิดผล ผิดเป็นครูรู้แก้ให้แก่ตน เกิดเป็นคนคิดต่อสู้จึงอยู่ดี ถ้าทำผิดแล้วไม่ยอมรับว่าทำความผิด เขาจะได้พบกับสถานการณ์อันเลวร้ายยิ่งกว่าเก่า ไม่มีวันจะหันกลับมาในทางที่ถูกได้ ความผิดแม้จะเป็นสิ่งที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การโพลธนาความผิดของกันและกัน เป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงได้ เป็นเรื่องที่ไม่สมควรกระทำเป็นอย่างยิ่ง เช่น สามีภรรยาเป็นคู่ที่ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกัน เป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง ที่จะประจานความผิดของกันและกัน เพราะหากกระทำก็มีแต่สาวไส้ให้กากิน ไร้ประโยชน์อย่างสิ้นเชิง ควรจะปล่อยให้ผ่านไปเสียโดยไม่เก็บอาเอามาเป็นอารมณ์ แต่ถ้าเป็นการคบคนผิด โดยหลงเข้าใจว่าเขาเป็นคนดี คบไปนานๆ จึงจะรู้ว่าเขาเป็นคนผิดเป็นคนพาล คอยแต่จะทรยศหักหลัง อย่างนี้ก็ไม่ควรนิ่งเฉย ต้องรีบหาอุบายตีจากให้ห่างไกลโดยเร็ว แต่ก็ไม่พึงประจานเขา เพราะจะทำให้เราผู้ประจานกลายเป็นคนไม่น่าคบสำหรับผู้อื่นไปด้วย ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพ จงจำไว้ว่ามนุษย์ทุกคนเคยทำผิดแล้วทั้งนั้น ข้อสำคัญเมื่อรู้ว่าทำผิดแล้ว ต้องจำใส่ใจว่าอย่าดันทุลังทำอีก แต่จงหาทางทำใหม่ทำให้ดีต่อไป ก้าวแรกที่พลาดพลั้ง ก้าวหลังต้องมั่นใจ ก้าวหนึ่งที่พลาดไป ก้าวใหม่ต้องมั่นคง ผิดเป็นครูรู้ไว้ น้ำใจตั้ง ถ้าพลาดพลั้งผิดหลักเสียศักดิ์ศรี ผิดบ่อยๆพลอยเสีย ไม่มีดี ผิดทุกทีเหลวแน่ แย่เหลือเกิน ผิดครั้งแรกผิดบ้างระวังคิด มิให้ผิดถึงสองต้องสรรเสริญ ถ้าผิดบ่อยร้อยหนชอบกลเกิน ก็ยับเยินอย่างว่าระอาใจ นี่เป็นมงคลชีวิตเป็นข้อคิดประจำวัน ฝากท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หนุ่มสหกรณ์นำมาเผยแผ่และบรรยาย